สวัสดีครับผม ผมเป็นตัวแทนจากบริษัท TGS นะครับ วันนี้จะมาแนะนำหรือว่าไกด์วิธีการใช้โทรศัพท์ Voice over IP ตัวนี้ครับ ขออธิบายเกี่ยวกับโทรศัพท์คร่าวๆก่อนนะครับผม โทรศัพท์ตัวนี้เป็นโทรศัพท์แบบ IP phone ครับผม ซึ่งการใช้งานของมันเนี่ย องค์ประกอบของมันเนี่ยจะประกอบไปด้วยการเสียบสาย power adapter เข้าไปในโทรศัพท์ แล้วก็สายแลนหนึ่งเส้นเสียบเข้ากับโทรศัพท์ เพื่อให้เข้ากับระบบ network ของแต่ละคณะหรือมหาวิทยาลัยครับผม จะไม่มีการใช้สายตัวโทรศัพท์แบบเก่าแล้วครับ ครับ อันนี้ตรงส่วนของด้านหลังโทรศัพท์ครับ มันจะมีช่องให้เสียบอยู่ทั้งหมด 3 ช่องครับผม ช่องแรกมันจะเป็นส่วนของ power ครับผม ในกรณีที่แต่ละคณะมีตัวสวิตช์ในที่มันสามารถจ่ายไฟได้ ก็คือจะไม่ต้องเสียบตัว power นี้ก็ได้ครับผม สามารถจ่ายไฟผ่านสายแลนได้เลย ครับ ช่องที่ 2 จะเป็นช่องที่เป็น network ไปหาคอมพิวเตอร์ ครับผม ซึ่งหมายความว่า ในกรณีที่พี่เอาโทรศัพท์เครื่องนี้ไปครับผม แล้วพี่เอาไปตั้งไว้ตรงคอมพิวเตอร์ครับ ซึ่งสามารถใช้ ไม่ต้องเดินสายแลนมาใหม่ สามารถพ่วงสายแลนจากคอมพิวเตอร์มาที่โทรศัพท์ได้ ครับผม
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ ครับผม ตรงนี้ไม่มีใครสงสัยใช่ไหมครับ เรื่องการเสียบ ครับผม โอเคครับ
ถ้าสงสัยถามเลยนะครับ สงสัยถามเลยนะฮะ
ครับผม ต่อมาจะเป็นแนะนำตัว องค์ประกอบของโทรศัพท์เครื่องนี้ครับผม ก็คือส่วนที่หนึ่งเลยก็คือตรงนี้ครับผม เป็น headset หรือว่าหูโทรศัพท์ครับผม ครับ ต่อมาก็เป็นส่วนของ display ครับผม เป็นหน้าจอแสดงผลของโทรศัพท์เครื่องนี้ ซึ่งก็โชว์เป็น เวลา วันที่ เบอร์โทรศัพท์ของเครื่อง แล้วก็มีเรื่องของตัว missed call ที่มีโชว์อยู่ด้วยครับผม ครับ ครับ ส่วนอันที่สามเป็น function key ครับผม function key ในที่นี้เหมือนหมายถึงตัว เครื่องหมายลดเสียง เครื่องหมายเพิ่มเสียง เครื่องหมาย speaker ตรงนี้ครับผม ครับผม ซึ่งกดเครื่องหมายตรงนี้ก็คือเหมือนกับว่าใช้แทน headset ให้ออกเป็น speaker แทน ครับผม ในกรณีที่ไม่อยากยกหูครับผม กดตรงนี้ก็กดปิด ครับผม ต่อมาจะเป็นตัวส่วนของ Mailbox ครับ ตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับการแจ้งเตือนต่างๆ เช่น Missed Call หรือว่าอยากจะเข้าไปดูในส่วนของประวัติการโทร ว่าเราโทรไปที่ไหนบ้าง มีใครโทรมาหาเราบ้าง ก็คือกดไปที่ตัวเครื่องหมายจดหมายตัวนี้ อย่างตรงนี้มีไฟสีแดงขึ้นอยู่นะครับ มันหมายถึงว่ามี Missed Call อยู่ ซึ่งหน้าจอโชว์อยู่ว่ามี3 Missed Call ครับผม ผมก็กดเข้าไปดู ครับ มันก็จะบอกว่ามี Missed Call จากเบอร์ 1559 ครับผม ครับผม Missed Call จากเบอร์ 3662 ครับผม แล้วก็เมื่อกดลงมาเรื่อยๆ มันก็จะมีให้สามารถกด delete ได้ delete all ครับผม มันก็จะเคลียร์ค่า missed call ที่มีทั้งหมดออกไปครับผม
วิธีการดูกดยังไง ดูตามเอกสารฮะเอกสารทำถึงหน้าไหน ดูเอกสารเป็นหลัก ให้เอกสารดูตามนะครับ จะได้ง่าย เอกสารอธิบายถึงหน้าไหนนะครับดูเอกสาร
เดี๋ยวตอนนี้เป็นช่วงอธิบายปุ่มพื้นฐานครับ ต่อมาจะเป็นปุ่ม เมนูครับผม เป็นปุ่มนี้ซึ่งอยู่ในหน้าที่3ครับผม ในเมนูนี้ก็จะประกอบไปด้วย setting ครับผมเป็นตั้งค่าพื้นฐานของโทรศัพท์ในส่วนของ เช่นการตั้งเสียงเรียกเข้า การตั้ง contact ต่างๆในโทรศัพท์มือถือครับผม เดี๋ยวจะมีอธิบายครับ แล้วปุ่มส่วนที่ 6 ก็จะเป็นปุ่ม Navigator ครับผม Navigator ตรงนี้หมายถึง 3 ปุ่มล่างนี้ครับ ขึ้นลงโอเค ซึ่งเวลาเราเล่นโทรศัพท์อยู่เนี่ย เวลาเราเลื่อนไปเมนูไหนเนี่ย เราก็ต้องกดลง ลงหรือขึ้นไปเรื่อยๆครับผม ถ้าเราต้องการที่จะเข้าไปในเมนูไหน อย่างเช่นอันนี้ Personal ต้องการจะเข้าไปก็คือกดโอเค ครับผม ถ้าต้องการจะออกจากเมนูนี้ก็คือต้องเลื่อนขึ้นหรือลงจนหาคำว่า back เจอได้ก็คือออกจากเมนูนี้ได้ ครับ ส่วนจะออกจากหน้าเมนูเลยก็คือกดปุ่มซ้ำที่เดิมครับผม ต่อไปเป็นปุ่ม Program Center Key ครับผม คือปุ่มด้านขวาตัวนี้ ครับ โปรแกรมปุ่มตรงนี้ อาจจะตั้งไว้เพื่อเป็นคีย์ลัดในการโทรหาใครคนใดคนหนึ่งแบบรวดเร็วครับผม อย่างเช่นปุ่มบนสุดอาจจะตั้งให้เป็นโทรหาเบอร์ 3000 กดปุ๊บโทรหาไปเลยครับผม ซึ่งเดี๋ยวจะมีอธิบายวิธีการเซตปุ่มต่อไปครับผม ครับ ต่อมาจะเป็นอธิบายการใช้งานโทรศัพท์เบื้องต้นครับผม เริ่มจากข้อที่1ครับผม ครับ ข้อที่1เป็นการโทรโดยใช้หูโทรศัพท์ครับ ซึ่งการโทรนี้ก็คือใช้ยกหูโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์โทรศัพท์ที่ต้องการโทร จากนั้นกดปุ่มโอเค ครับผม ซึ่งสองแถวแรกเนี่ยจะมีโทรศัพท์ที่ทางสำนักคอมเตรียมไว้ให้สำหรับ test ในการทำครั้งนี้ ซึ่ง ข้างหน้าจะเป็นเบอร์ 9,000 9,001 9,200 9,300 9,400 9,500 ครับผม สามารถลองยกหูแล้วกดโทรหากันได้ ครับ อย่างอันนี้เช่นผมจะลองโทรไปหาเบอร์ 9,500 นะครับผม ก็ยกหูขึ้นมาแล้วกด 9,500 9005 กดโอเคครับผม
3 9,500ดีไหม มันเสียงเบา ถูกไหม อ๋อตัวมือถือจะมาปรับเสียงเดี๋ยวค่อยปรับเสียง
ครับผม ส่วน วิธีการปรับว่าให้เสียงเรียกเข้านั้นดังหรือไม่ดังก็คือกดเครื่องหมายลบบวกตรงนี้ได้เลยครับ ครับผม ต่อไปข้อที่2ครับ เป็นการโทรโดยใช้ลำโพงครับผม ก็คือวิธีการก็คือกดลำโพงก่อน1ครั้งเครื่องหมายตรงนี้ครับผม แล้วก็โทรไปหาเบอร์ 9,400 9004 จากนั้นกดโอเค ครับผม อ๋อเขาจะดัง ครับผม ลองรับดูก็ได้ครับผม สวัสดีครับ
กดรับกดรับ ยังไงครับ
กดรับ
อ๋อพี่เล็กรับ
โอเคครับผม ครับผม อันนี้ข้อต่อไปข้อ3ครับผม ขณะที่โทรแบบใช้หูโทรศัพท์อยู่ แล้วต้องการเปลี่ยนให้เป็นโหมด speaker phone คือคุยโทรศัพท์จะใช้หูอยู่ แล้วอยากให้มันเป็นพูดออกลำโพงครับผม ซึ่งวิธีการทำก็คือกดปุ่ม speaker phone ค้าง แล้ววางหูโทรศัพท์ลงไปครับผม จากนั้นมันก็จะเป็นเสียงมันก็จะออกลำโพงมา สามารถคุยต่อเนื่องได้เลย ครับผม อันนี้เดี๋ยวผมขอลองโทรที่เครื่อง 9001 นะครับผม 9003
9,300 ทำไมอ่ะอ้าว
เครื่องนี้
ก็มันสองตอนนั้น
โอ้ด้วย
สวัสดีครับ
ตอนนี้มันจะเป็นออกลำโพงอยู่นะครับผม
อ๋อครับผม
ถ้าผมยกขึ้นมาปุ๊บมันจะกลายเป็นพูดผ่านหูโทรศัพท์เลย ยังไม่ต้องวางอะไรครับขออีกรอบ
อ้าว
ครับ
ครับ
ครับตอนนี้มันจะเป็นการคุยผ่าน headset ซึ่งถ้าผมจะเปลี่ยนเป็นให้มันออกลำโพงก็คือ กดปุ่มตรงนี้ค้างไว้ จากนั้นผมวางหูโทรศัพท์ครับผม มันก็จะเป็นออก
ใส่ไปเลย
ครับ
ครับผมฮัลโหลฮัลโหล
ครับผมตอนนี้ก็จะเป็นคุยผ่าน speakerphone
โอ้ชัดเจนเลยนะครับ
ครับผม ครับผมต่อไปข้อ 5 ครับผมจะเป็นเรื่องของการ โอนสายครับผมการโอนสายตรงนี้น่าจะ ใช้กันบ่อยในทุกคณะทุกภาควิชาครับผม ครับผมวิธีการใช้ก็คือ ครับผม อย่างเช่นผมโทรไปหาเบอร์ 9,000 ครับ ฮัลโหลครับ ครับผมตอนนี้ผมคุยกับเบอร์ 9,000 อยู่ผมต้องการโอนไปให้เบอร์ 9,300 ครับผม
9,300
ผมก็กด
มีส่วนร่วม
ในหน้าจอเนี้ยมันจะขึ้นคำว่า consult อยู่ครับเราสามารถกดโอเคได้เลย step ก็คือกดโอเคตามด้วยเบอร์ที่ต้องการโอนจากนั้นกดโอเคอีกครั้งหนึ่ง ครับ ผมจะลองทดสอบการโอนเลยนะครับ กดโอเคหนึ่งครั้งตามด้วยเบอร์ที่ต้องการ
สวัสดีครับ
คุยกัน
ช่วง
แล้ว
คุย
เครื่องนี้ก็จะดับใช่ไหม
ฮัลโหล ครับผมชัดเจนครับ
อ๋อหมายถึงให้สองคนคุยกันใช่ไหม
งงไหมครับงงไหม
อ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
หมายถึงคุยกันสามสายเหรอครับ
ถ้าคุยกันสามสาย
สอง ไม่ไม่ไม่
โอนสามสายครับพี่
ที่สองตะกี้คือวิทยากรโอนมาที่โทรมาที่น้องแล้วก็เอาตัวนี้โอนมาให้ตรงนี้นะฮะ
ตัวเองโอนไปครับโอนให้กันไป
ตัวนี้โอนไปแล้วก็คนที่หนึ่งกับคนที่สามคุยกันไหมครับหรือว่าคนที่หนึ่งกับคนที่สองคุยกัน
เหมือนเมื่อกี้เครื่องนั้นโอนมานี่ยังติดเครื่องนั้นติดอยู่เครื่องโอนมา
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่
เอาใหม่
ให้พี่คนนี้โทรมาหาเบอร์3350
330โอเค
ฮัลโหลครับ ผมก็ สมมติว่าพี่อยากจะคุยกับเบอร์ 9,200 ผมก็จะโอนจากเครื่องผมไปให้เบอร์ 9,200 ครับผมรอสักครู่นะครับผมกำลังจะกดสาย สักครู่ครับ
กดโอเคเค
ผมก็กดโอเคหนึ่งครั้ง ตามด้วยเบอร์ 9,200 จากนั้นผมกดโอเค
ตามด้วยหมายเลข
มาเอารับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเคชัดเจนครับ
ถ้าในลักษณะนี้ถ้าสมมติว่า3350โอนมา9,200อย่างนี้ใช่ไหมครับถ้าสมมติว่า3350ยังไม่วางสายเราสามารถคุยได้ทั้งสามสายไหมกรณีนี้
คุยได้ทั้งสามสายไหม
ครับ
เป็นประชุมสายได้ไหม
ถ้าลักษณะเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะ
สามารถทำได้เหมือนกันครับ
ก็คุยได้ไหมถ้า3350ยังไม่วางสาย
ทำได้ครับ
เอ้าเหรอ
9,200นี่ยกสูงพอดีก็ปรากฏว่าเป็นสามสายใช่ไหม
จริงเหรอ
เอาลองดูลองดู
นี้ก็สามารถคุยกันได้ทั้งสามสายเลย
โอนไปแล้วเนี่ย
ลองคุยสามสาย
ไหม
ครับผม
ได้ไหม
อันนั้นจะอยู่ในหัวข้อ conference แต่เดี๋ยวเอาเลยก็ได้ครับผม
เออเอาเลยเลยจะได้ต่อเนื่อง
โทรไปหาเบอร์9,000ฮัลโหลครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตประชุมสายมาที่เบอร์9,200นะครับครับผมยินดีครับ ผมก็กด consult เนี่ยโอเค
โอเค
ครับ
เก้า
9002
โอเค
โอเคนี่เหรอก็สามสายเหรอ
สวัสดีครับ9002ครับ
ครับขออนุญาตประชุมสายนะครับ
ได้ยินไหม นี่ประชุมสายหมดเลยเหรอ
จากนั้นผมก็จะเลื่อนตอนนี้ผมก็กดเครื่องหมายลูกศรลงเลื่อนลงมา
เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ
เป็นคำว่า conference
โอเรน
ครับ
โอเค
conference โอเค
อ๋อต้องมาเลือกก่อน
จากนั้นผมก็กดโอเค
อ่า
ได้ยิน
แล้วก็
เราคุยกันสามสาย
อ๋อจะได้สามสายเหรออ๋อเหรอ
อีกเครื่องนึงไม่ได้ยิน
อ๋อ ได้ยินไหม
อ๋อได้ยินครับได้ยิน
อ่าได้ยิน แต่ว่า
แสดงว่า
มันต้องกดเลื่อนมาที่
ได้มากกว่าสามสายไหมครับ
ได้มากกว่า3สายครับสูงสุด15สายครับ
กดยังไงลองกดให้ดูเอาสี่สายขอสี่สาย
สี่สาย ครับผม
คือมันต้องมาเลือกที่ conference ไง
ใช่ไหมลองครับ
อันนี้ผมไปที่ 9,000 อีกรอบนะครับ
อ่าแล้วก็
สวัสดีครับ9,200รับสายครับ
โอเค
เดี๋ยวผมจะโทรไปที่ 9,000 ให้เป็นการประชุมสายนะครับ
ครับ เปลี่ยนเป็น
ผมก็กด โอเคครับ
โอเค consult ก่อนเหรอ
9,000
consult ก่อน
โอเค
อ๋อโอเค
ก็ได้รับ
มาแล้วโอเค
ครับขออนุญาตประชุมสายกับเบอร์ 9,200 นะครับ
แล้วก็
ก็จะเลื่อนลงมากดคำว่า
conference
conference
เอาไปเล่นอีกครับโอเคแล้ว
โอเค
กดโอเค
ไงครับ แล้วอีกเบอร์นึงครับไปเบอร์หนึ่ง
ตอนนี้ก็จะเป็น
ก็จะไปสาย
ใน3คน
ขออีกเบอร์หนึ่งครับเบอร์สี่
ขออีกสายหนึ่ง
ทีนี้
ขออีกสายหนึ่งได้ไหม
เป็นสี่สาย
ครับ
เอาเบอร์นี้ก็ได้
9,300ครับลองดูครับ
แล้วทำไงกันเนี่ย
ลูกศรลง
อ๋อลงอีกใช่ไหมลงอีกแล้วก็
ลูกศรลงเลือก conference
มีไหมหมดแล้ว ทำไง
ต้องทำที่เครื่องนี้หรือว่าทำที่
ต้องทำเครื่องนี้ครับ
ต้องให้คนอื่นเขาทำต่อเหรอ
จากอันนี้เรียกว่า มันไม่จำเป็นต้องเป็นที่เครื่องหลัก เป็นคนเรียกว่าเป็นคนดึงสายอื่นเข้ามาสามารถใช้เป็น
เขาเรียก
เครื่องรองก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับผม
Start conference ใช่ไหม
อ๋อแสดงว่าคนแรกเดินได้แค่คนเดียวเลย
อันนั้นก็ได้สิของ
แสดงว่าเครื่องที่โทรมาสามารถเพิ่มได้สายเดียว
อ๋อแสดงว่าได้โอเคต้องคนอื่นมาดึงต่ออย่างนี้เหรอครับ
แล้วก็ ให้คู่สายไปดึงต่อ
จริงไม่น่าจะ
กดหมายเลข
ตัวนี้เลือก
9,500
เราติดอยู่ครับแต่ไม่มีเสียง
ก็มาสาม ปิดเสียงหรือเปล่า
เดี๋ยวนะครับ
ลองยกก็มาห้าลองยกนะลองยกดูยกดู ยกดู
ครับสวัสดีครับ
เอาได้แล้วเอาจะปิดเสียงโอเค
ครับผม 9,200ได้ยินไหม
ก๊อฟได้ยิน
ไม่ได้ยินครับ
เครื่องก็ไม่ได้ยินเลยครับเครื่องนั้น
ได้ยินแต่เสียงเพลง
เครื่อง
ต้องกดเลือกลงมาก็เป็น conference
กดเลือกลงมาก็เป็น conference โอเค
แสดงว่าเครื่องเดียวดึงไม่ได้
ครับสวัสดีครับอันนี้9,200 ครับ
ก๊อฟได้ยินใช่ไหม
ครับผมได้ยินชัดเจน ได้ยินครับ
มีผู้หญิงไหม
ได้ยิน
เออได้
ครับผมได้ยิน
32350
ครับโอเคครับประชุมสายสี่เบอร์ได้
ครับ
แต่ว่า
ครับขอบคุณครับ
แสดงว่าต้องเอาเบอร์ที่สอง ทำต่อใช่ไหมเบอร์เดียวทำไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ๋อก็ต้องลิงก์กันไปเรื่อยอย่างนี้ใช่ไหมครับโอเคเข้าใจแล้ว ยังไม่ค่อยใช้หรอก
ตรงส่วนเมื่อกี้ก็จะเป็นการของการโอนสายแล้วก็ ประชุมสายครับผม ต่อมาครับข้อ 6 จะเป็นการโทรหมายเลขโทร สุดท้ายซ้ำหมายความว่าอย่างเช่นเมื่อชั่วโมงที่แล้วผมโทรไปหาเบอร์ 9,000 แล้วผมต้องการจะโทรซ้ำอีกรอบวิธีการก็คือยกหูขึ้นมาเลยครับ ที่หน้าจอโทรศัพท์มันจะขึ้นเบอร์โทรล่าสุดที่เราโทรออกไปโชว์ขึ้นมาจากนั้นเรากดโอเคได้เลยครับมันก็จะโทรไปหาเบอร์
โอเค
9,000 ให้
ใช่ คอมแบ็ก
เช็คก๊อฟเหรอ พูดได้เว้ยโอเคสวัสดีครับ
การเรเดียน
เรียน
ครับผมต่อไปเป็นข้อ 7 ครับผมการจองสายโทรกลับครับ ก็คือเหมือน ในกรณีนี้ใช้เมื่อเหมือนว่าโทรไปหาหมายเลขที่ต้องการแล้วสายไม่ว่างหรือไม่รับสาย ให้เรากดปุ่มลูกศรลงเลือก call back จากนั้นกดโอเคแล้วก็วางหูโทรศัพท์ครับผม อย่างเช่นผมจะโทรไปหาเบอร์ 9,000 นะครับผม เบอร์ 9,000 ยังไม่ต้องรับโทรศัพท์ผมนะครับ ครับผมขณะที่ผมกำลังรอเบอร์ 9,000 รับอยู่ผมกด ขออนุญาตใช้เป็น เครื่องนี้แล้วกันนะครับ ครับขณะที่ผมโทรหาเบอร์ 9,000 อยู่นะครับ เบอร์ 9,000 ยังไม่ต้องรับสายผมสามารถกดลูกศรลงมาเลื่อนเป็นคำว่า call back ตรงนี้มันจะขึ้นมาครับผมจากนั้นกดโอเคครับ เบอร์ 9,000 ลองยกหูแล้ววางโทรศัพท์ลง ครับ ขอลองอีกรอบนึงครับผม
The request against this party. The request is discarded.
ลักษณะการจองเนี่ยมันเหมือนกับว่าผู้นั้นก็ยังใช้งานอยู่แต่ว่าเราโทรไป
ครับ
มันไม่ได้ก็เลยต้องจอง
ครับผม ให้ลองเป็น
เครื่องนี้อาจจะเพี้ยนก็ได้นะโทรไม่ค่อยได้เอาลองเบอร์อื่นก็ได้
เบอร์ 9,000 ลองรับสายไปหน่อยครับ ครับ เอาทีนี้พี่ก็โทรหาเบอร์ 9,000 เหมือนกัน มันจะขึ้นเป็นสายไม่ว่างครับผม
อ่าใช่
ให้เรากดลงหนึ่งครั้งแล้วคำว่า
ลูกศรลง
call back
call back ปึ๊บ
You have already placed a request against
มันก็จองสาย ไว้จนกว่า
ครับ จอง
this party.
ตอนนั้นจะว่าง
The request is discarded.
โอเคอ่ะ
แล้วพอพี่ลองวางสายครับ
อ๋อตอนนี้ก็จะดังตอนนี้ก็จะดังอ่ะ
มันก็จะเด้งกลับมาเป็น 9,000 จะโทรมาหาตรงนี้ให้อัตโนมัติ
ตอนนี้ลองรับอ๋อตอนนี้ค่อยค่อยขึ้น
อ๋อ
ครับผม
โอเคสวัสดีครับ
อ๋อมีการจองโอเคครับ
ฮัลโหลโอเค
ครับ
เข้าใจแล้ว
ครับเข้าใจแล้ว อืมอ่ะ
ถ้างงถามเลยนะครับ จะได้
โอเคเข้าใจ
replay ครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผมอันนี้ก็คือในกรณีที่เราโทรไปหาเบอร์ปลายทาง แล้วเขาไม่เรียกว่าสายไม่ว่างอยู่ ให้กดลงหนึ่งครั้งแล้วจะขึ้นคำว่า call back ขึ้นมากดโอเคครับเวลาที่ฝั่งตรงข้ามคือฝั่งที่เราโทรไปหาเขาสายว่างแล้วหรือเขาวางสายไปมันจะเป็นเด้งมาที่เราอัตโนมัติครับผมเป็นลักษณะแบบเมื่อกี้นี้
เดี๋ยวเบอร์ เดียวก็
บอก
ต่อไปเป็นการดึงสายภายในกลุ่มหรือเรียกว่า call pick up ครับผม ซึ่งฟังก์ชันนี้ก็คือ ตอนที่เข้าไปติดตั้งโทรศัพท์ก็เซตไว้ให้ทุกคณะทุกภาควิชาครับอย่างเช่นในห้องห้องหนึ่งมีโต๊ะอยู่ทั้งหมด5โต๊ะครับผมก็จะเซตให้ทั้ง5โต๊ะนั้น5เครื่องนั้นอยู่ในกลุ่มเดียวกัน ซึ่งหมายความว่าจะรับสายสามารถรับสายแทนกันได้อัตโนมัติ สมมติว่ามีเบอร์จากข้างนอกโทรเข้ามาภายในห้องนั้นซึ่งมีอยู่5เครื่อง สมมติว่าโทรมาที่เบอร์ 9,000 นะครับ เบอร์ 9,001 9,002 9,003 9,004 ที่อยู่ในห้องเดียวกันจะมีหน้าจอขึ้นเป็น message ขึ้นมาว่าเหมือนกับว่าขึ้นเตือนอยู่ว่ามีอีกเครื่องหนึ่งโทรเข้ามา ครับผม อันนี้ลองให้เป็นเบอร์ 9,000 โทรมาหา 9,200 นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะเซตกลุ่ม
เดี๋ยว
รับสายแทน
เขาจะดึงสายลองใหม่ครับลองใหม่
อ๋อครับโทรใหม่
เขาจะดึงสายเครื่องนี้ก็ต้องยกเดี๋ยวเครื่องนี้จะดึงสาย
ตอนนี้ผมเซ็ต9,300 กับ 9,200 ไว้ในกลุ่มเดียวกัน ซึ่งหน้าจอตรงนี้มันจะโชว์ด้วยแต่ตอนนี้
ครับพอ
วิธีการรับสายแทนก็คือกดโอเคหนึ่งครั้ง แล้วก็ยกโทรศัพท์ขึ้นมาครับ
ได้ยิน
ใช้ได้เข้าครับเข้าครับก็คุยได้เลย
นี้ผมขออนุญาตเอามาโชว์
เอาชอบ ครับอ๋อคนละกลุ่มกับตัวนั้นใช่ไหมตัวนั้นกลุ่มเดียวกันไหมครับคนละกลุ่มใช่ไหม
ไม่ คนละกลุ่มครับผม
ช่วงเวลาอะไร
เดี๋ยว 72ตามด้วยหมายเลขที่มัน แต่ตัวนี้มันกดโอเค มันไม่มีอะไรมันถือ
ผมขออนุญาตแอดเครื่องหน้าห้องเข้าไปในกลุ่มเพิ่มแป๊บนึงนะครับ
3 3 5 0
เอาไปเลยครับ มีงาน บอกไปเนี่ยคนรู้สึก
ใช่ไหม